อ่ะโอเคครับ ในคลิปนี้จะเป็น ทุกอย่างที่คนรอคอยนะไม่ใช่ทุกอย่างที่ faction เขารอคอยหรือคนที่เล่นรอคอยนะครับ นั่นก็คือปืนที่ปล้นได้นะครับ โอเค ที่ craft มันอยู่ตรงกลางเมืองนะครับ มันตรงนี้คือสถานที่ใหม่นะครับที่ลงมาใหม่ก็คือเขาเรียกว่า OG Club House นะครับ เป็นพื้นที่สำหรับ ของ Faction นะ ให้เขามาใช้บริการที่ตรงนี้นะครับ OG Club House ก็คือวิธีเช็คก็เราต้องมีแก๊งก่อนนะ ถึงจะรู้จุดพวกนี้ เห็นไหมนี่ location จุด ที่อยู่ นะครับ จะมีนี่ set waypoint มาเลยก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยู่ที่อื่นนะ เห็นไหมมันจะ เซตมาก็คืออยู่ข้างบนนะครับ มันจะเป็นห้องอัด เพลง นะ อยู่ตรงนี้ ทำยังไงนะครับ ปืน โอเค ไปดูกัน อยู่ข้างในนี้นะครับ ร้านปืนนะ อนาคตอาจจะมีประตูล็อกไว้นะครับ คนที่มี faction เท่านั้นนะ ถึงจะเข้าได้ ประมาณนี้ นะ โต๊ะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ลองมาเช็คดู แล้วก็อยาก craft อะไรก็ลอง craft ในนี้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นของพวก faction ที่เขาสามารถ ทำได้นะครับ เหรียญ faction coin นะ แล้วก็อาวุธตรงนี้ อาวุธนี้สามารถ craft ไปเลย แล้วก็ปืนตรงนี้นะครับ ของ faction 3กระบอกนี้ สามารถปล้นได้นะครับ กดปล้นได้เลยนะ เมื่อไปเล่น story กันยิงกันตายในวงหรืออะไรในวงนะครับ ปล้นกันได้เลยเต็มที่นะ สำหรับของพวก faction นะครับ แล้วก็นี่คือเกราะ นะครับ วิธีทำก็อ่ะดูเอาแล้วกันว่าใช้อะไรมั่งนะ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับ faction ที่ craft ของ faction พร้อมแล้วนะทำให้หมดแล้ว โอเคไว้เจอกันในเมืองครับผม